เกรซลิลลี่ จิระเดชวรโชติ CMO Gimme Eng คว้ารางวัล CEO Thailand Award 2022 คุณเกรซลิลลี่ จิระเดชวรโชติ CMO Gimme Eng สถาบันสอนวิชาที่ดูแลทั้งระบบ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถสมัครเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำระดับโลกได้ หรือแม้แต่มหาวิทยาลัยชื่อดังของประเทศ โดยล่าสุดคุณเกรซลิลลี่ได้คว้ารางวัลผู้บริหารแห่งปี CEO Thailand Awards 2022 ในสาขาผู้บริหารธุรกิจด้านส่งเสริมและพัฒนาบริหารธุรกิจ ภาคเอกชน จากสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อ Gracelynly Jiradechworachot นะคะ เป็น CMO ของสถาบัน Gimme Eng แล้วก็แบรนด์ Gracelyn International ค่ะ ก็วันนี้นะคะรู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะคะ ต้องขอบคุณทุกๆฝ่ายเลยนะคะ ที่ทำให้ทางสถาบันแล้วก็ทางแบรนด์นะคะ ได้รับรางวัลนี้ค่ะ ก็เทคนิคในการบริหารแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จนะคะ ก็อย่างของเราอะค่ะ ก็จะมีทีมนะคะที่เป็นทางบุคลากรที่เขาจบมาจากTop U ระดับโลกจริงๆอะค่ะ มาช่วยดูแลน้องๆนะคะ เพื่อให้น้องๆเนี่ยอยากเข้า Top U หรือคณะไหนที่อยากต้องการอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เข้า Top U ได้ค่ะ ก็อย่างปีนี้นะคะอย่างรอบสอบอะค่ะ ที่กำลังจะมาถึงก็จะเป็นรอบ 2 ของจุฬาและธรรมศาสตร์อินเตอร์นะคะ น้องๆเนี่ยเขาก็สนใจมาลงเรียนเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็น้องๆเขานะคะก็จะ ดูจากผลงานเก่าๆที่ผ่านมาหลายปีอะค่ะ ว่ามีรุ่นพี่เขาที่เคยเรียนสถาบันแล้วนะคะ สามารถสอบติด Top U ทั้งในไทยและต่างประเทศได้ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะมีพี่ๆนะคะที่เขาจบมาจากมหาวิทยาลัยชั้นนำระดับโลกอะค่ะ มาคอยดูแลน้องๆค่ะ ก็จะเป็นการดูแลทั้งระบบเลยนะคะ รายวิชาไม่ว่าจะเป็นIELTS SAT นะคะ SOP Interview Written Exam หรือ Essay เองก็ตามค่ะ จากสถานการณ์โควิดอะค่ะทำให้นักเรียนมาเรียนกับของเราเพิ่มขึ้นค่ะอยากถ้าสมมติว่าน้องๆ หรือผู้ปกครองที่ดูอยู่นะคะ อยากจะแนะนำเป็นคอร์ส GED ค่ะ GED คือการสอบเทียบวุฒิม.6 นะคะ สามารถเรียนจบม.6 ได้ตั้งแต่อายุ 16 ปี แล้วก็สามารถยื่นเข้ามหาวิทยาลัยได้เลยค่ะ ดังนั้นนะคะเราจะไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งเรียนม.ปลายเป็นระยะเวลา 3 ปีค่ะ ก็ 16 แล้วก็เข้ามหาวิทยาลัยได้ค่ะ เรียนแค่ 4 วิชานะคะ ก็จะมีภาษาอังกฤษ RLA ค่ะ Social Study Science แล้วก็ Math นะคะ สอบแค่ 4 วิชานี้ก็สามารถได้วุฒิม.6 เพื่อยื่นเข้ามหาวิทยาลัยได้ทั่วไทยค่ะ น้องๆ คนไหนนะคะที่อยากเข้า Top U ระดับโลก หรือเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำในไทยไม่ว่าจะเป็นจุฬาธรรมศาสตร์ มหิดลอินเตอร์ หรือมหาวิทยาลัยอื่นๆนะคะ ก็ยังไงก็ฝาก Gimme Eng ไว้ด้วยนะคะ ยังไงก็สามารถเข้าไปดูในเพจ IG G GIMME_ENG give me_eng ได้เลยนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าน้องๆคนไหนอยากแบบอายุ 16 แล้วอยากเข้ามหาวิทยาลัยเลย หรืออยากเรียนต่อป.ตรี ป.โท ต่างประเทศหรือในไทยเนี่ย ก็สามารถสอบถามมาได้เลยค่ะ